แหม นี่ เออ ไป สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube นะครับ
ทำอะไร
<laughs> เงียบหายไปนานนะครับสำหรับ BB ตัวแรงของนพดลนะครับ โอ้โห จอด
แค่นี้แหละ
<laughs> ดูให้ดูสภาพก่อนนะครับ <laughs> ไทยประดิษฐ์ <laughs> ดูเดี๋ยวดูสภาพ ถังแตกนะครับในถังแตกเครื่องขาสั่นนะครับ แล้วขาหน้า <laughs> เป็นไหม <laughs> เดี๋ยวฝากไปกดติดตามช่องให้น้องด้วยนะครับ YouTube ช่อง ลูกชาวนาพาทัวร์นะไปกดดูใน YouTube ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้นพดลเราจะ คว่ำกี่หนหรือไม่คว่ำ <laughs> ห่างหายไปนาน
แต่ไม่ได้ย่ำนานแล้วอ่ะ
ไม่ได้ย่ำนานไม่ต้องมีพลาดแล้วโลมด้วยนะครับนาแปลงนี้โลมด้วย ดูนานไม่นานนะครับ
ระวังให้ดีแล้วกัน
ดู
ระวังคลิป
ขี้ยาพันหมดเลยนะทิ้งไว้นานจัดนะครับทุกคน เดี๋ยวรอใบ6นะครับตัวนี้ก็ ใบ6นะครับใบเต็ม14ใบนะครับตั้ง13กว้าง10นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวของผม นู่น ไอตัวของผมก็ เมื่อวานนะครับไปให้พี่แดง แก้แคมมาใหม่นะครับคือเอารอบให้มันน้อยลงมานะครับรอบมันเยอะจัดรอบมันสูงนะครับมัน ไม่เหมาะกับ รถทำงานนะครับ มันต้องเอาไปแข่งนะครับ ก็เลยไปแก้แคมมานิดนึงนะครับแล้วก็กลับมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ควันสังเกตควันนี่ควันจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ แล้วก็ เอาไปเพิ่มกำลังมาด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะลงไปดูกันนะครับผม <laughs> ก็ ลงมาย่ำแล้วนะครับ สรุป สู้บีบีตัวแรงไม่ได้นะครับ เพราะอะไร <laughs> ไม่ใส่หัว <laughs> โอ้ ถาดขุบผมมันเล็กนะครับ ของ นพดลมันถาดใหญ่หน่อยก็เลยไปได้นะครับของผมมันมุดโน่นโน่นจ่อยโน่นมุดเลยนะครับแล้วดินโน่น เต็มขุบเลย โอ้ แปลงนี้ต้อง ยกให้นพดลนะบิ่งนี้นพดลบอกเดี๋ยวพี่ผมจัดการเอง โอ้ โอ้ เฮ้ยแล้วถ่ายเดินตามด้วยว่ะ ระวังขายัดขบ นอนวนเนินแล้วก็ได้นอนวนเนินไปนู่นแล้วก็ได้ เออเนี่ยวนเนินแล้วก็อ้อมมันน่ะ เดี๋ยวผมให้ไปดูขุบผมนะครับ โอ้ขุบเล็กอ่ะมันมีข้อเสียตรงที่ว่า เวลาลงหล่มแล้วมันมุดนะครับ ดูถาด อันนี้ถาดใหญ่นะครับถาดใหญ่เนี่ยลงหล่มไปสบายเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าบิ่งนี้ขอยอมแพ้ ดู เฮ้ย เอา เฮ้ยทำเลี้ยงปิดดิ เฮ้ย วนลงกว้างเด้นอน วนลงกว้าง วนเนินๆน่ะวนลงกว้าง โอ้ข้าวเนี่ยลูกเกี่ยวลงไม่ได้นะครับ บาปกรรมเหยียบข้าวของน้าให้ย่ำทิ้งนะครับ ไม่มีใครมาเกี่ยวด้วยนะ ให้เขาก็ไม่มาโอ้โหดู เนี่ยถาดใหญ่นะฮะข้อดีของถาดใหญ่ ไปแบบ สบายเลยนะครับ มันไม่มุดนะครับถาดมัน ใหญ่อะแต่ว่าของผมน่ะมันมุดมิดลูกไปเลยนะจอดอยู่นะมุดมิดลูกไปเลยเนี่ย ประจานมันประจาน เดี๋ยวผมขึ้นไป ย่ำทางบนดีกว่า อันนี้ย่ำแค่รอยเดียวรอยเดียวพอ ระวังสองคว่ำ นี่ไป ไม่หนักเครื่องเลยนะครับ ว่าของน้องประโดนั้นเป็นใบ6นะครับ ของผมมาเป็นใบ5เนี่ยดูใบ6ลุย แล้วก็บวกกับถาดขุบไปด้วยนะครับมันก็เลยแบบวิ่งสบายไปเลย ตัวนี้ก็ BB 105นะครับ เมื่อก่อนนี่ดาราคว่ำประจำ ทีมเลยนะครับเนี่ย ต้องวนกว้างๆมันจะได้ไม่คว่ำนะครับ <laughs> บอกเครื่องหน่อย บอกเครื่องหน่อย ใส่วิน47นะครับวินผมถอดวินให้ใส่ไป เบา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  ขยมหน่อย เฮ้ย ขยมลง ระวังขาระวังขา ไปเดี๋ยวไปดูคันของผมบ้าง นี่ <laughs> ดูผมมุดอยู่ <laughs> เริ่มหอบเริ่มหอบ นี่นะ นี่ มิดคุบอย่างนี้เลย โอ้โห นี่ ไปเฮ้ย ตามไม่ทัน เนี่ย ดินเต็มคุบ เดี๋ยวเดินตามก่อน โอ้ นี่นะ มันมุดแบบนี้เลยนะครับ นี่ นี่แหละครับ หุบซิ่ง สายนาลม โอ้โห อ่ะเจ๊ครับ โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับผม ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับแต่ไงก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ